กิจกรรมครับ มาต่อด้วยทำทำอะไรครับตอนนี้ครับพี่ดีพร้อมครับทำไอติมนะครับนี่น้องพอใจเป็นกำลังใจให้ครับ อ้าว ทำไอไอศกรีมรสอะไรครับ นมกินด้วยนะครับ อ้าวกำลังทำไอศกรีมนะครับ
อร่อยสิคะบอกวางไว้ข้างหน้าไว้
อืม นี่ อันนี้พอใจเขาทำอะไรนะครับไอติมไหมครับ ไอศกรีมไอศกรีมโอ้โหมีผู้ช่วยครับแม่ปุ๋ย แล้วก็มีผู้ช่วยดีพร้อม เร็ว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 ว้าวว้าวว้าว
จะเป็นไหมพี่พี
จะเป็นหรือเปล่านะครับโอ้โหน่ากินจังเร็วเร็วเลยครับ
อุ้ยอ๋อ ตัวเองเอาไปตัวเองเอาช้อนส้อมมาแล้วนี่อันนี้
นี่ครับ มาทำไอศกรีมนะครับ
พอแล้วช้อนคน
เป็นกิจกรรมของเรานะครับวันนี้ ว้าวใกล้จะเป็นไอติมหรือยังคะ โอ้เฮ้ยป๋าชิมด้วยนะครับโอ้พี่ดีพร้อม ทำไอติมสุดยอดเลย ครับ
ตอนนี้เป็นไอศครีมแล้วค่ะ เตรียมตักแล้วนะคะ พี่ดีพร้อม พี่พร้อมดูพี่เขาตักไอศครีมให้ พี่ดีพร้อมดูตรงนี้ค่ะ นี่นี่ แข็งแล้วเห็นไหมพี่ดีพร้อมเป็นไอศครีมแล้ว อยากกินไหมคะ ไอศครีมฝีมือตัวเองเลยนะเนี่ย ว้าว อ่าพี่ดีพร้อมไอศครีมรสนม
ว้าวเสร็จแล้วเหรอ พี่ดีพร้อมทำไอศครีมเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ไอศครีมเสร็จแล้วค่ะ
ว้าวน่ากินมากเลยนี่ทำไอศครีมครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ เยี่ยมยกมือเยี่ยม โอ้โหตั้งใจทำมากเลย เก่งที่สุดเลยนี่ พี่ดีพร้อมทำไอศครีมเสร็จแล้วค่ะทุกคน
ไอศครีมเสร็จแล้วค่ะ
ว้า
ว้าว
วน่ากินมากเลยนี่ทำว้าวไอศครีมฝีมือพี่ดีพร้อมใช่ไหมคะเอาชิมดูอร่อยไหมยกนิ้วอร่อยเยี่ยม โอ้โห ทำให้กินบ้างสิครับพอใจไปกินด้วยค่ะให้พอใจกินด้วยค่ะป้อนน้องหน่อยค่ะ
ให้น้องชิมหน่อยไอศครีมฝีมือพี่
ครับอร่อยไหม เออไปกินเลยฝีมือพี่เขา
ไปล้างมือไว้ยังกินเป็นไฟ
โอ้เสร็จแล้วก็ขอพักขอพักกินไอศกรีมกับไอ้เฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ
พร้อมเรื่องนี้สายทำดีนะ
ครับอืม ฝีมือตัวเองอร่อยมากไหมพี่ดีพร้อมอร่อยมากเลยค่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อนคำหนึ่ง อ่า เป็นไฟโอเค